วันนี้มาชวนทำเมนูเครื่องดื่มจากกล้วย bananasyrup ไว้ดื่มกับน้ำแข็ง หอมชื่นใจ ทำได้ไม่ยาก แต่ต้องอดทนรอ ใช้เพียงวัตถุดิบ 2 ชนิด อย่างแรกคือกล้วยสุกงอม จะใช้กล้วยชนิดไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับความชอบและของที่เรามี เราก็จะใช้น้ำว้ายักษ์มาทำ อย่างที่ 2 คือน้ำตาล แนะนำให้ใช้น้ำตาลทรายไม่ขัดสี หรือน้ำตาลทรายออร์แกนิก เพื่อจะได้สีสวยปลอดภัย เริ่มต้นด้วยการปอกกล้วย ยิ่งกล้วยสุกมากยิ่งปอกง่าย จากนั้นนำมาหั่นให้เป็นแว่นๆ เพื่อให้น้ำกล้วยออกมาละลายกับน้ำตาลได้ง่ายขึ้น เราใช้กล้วยประมาณ 2 หวี ชั่งน้ำหนักหลังปอกเปลือกได้ประมาณ 2 กิโล แบ่งทำได้เป็น 2 โหล อัตราส่วนของกล้วยต่อน้ำตาล เท่ากับ 3 ต่อ 1 ส่วน ก่อนทำการใส่กล้วย ทำการล้างและลวกขวดโหลให้สะอาด เริ่มต้นเราจะใส่กล้วยไปก้นโหล ให้ได้ความหนาประมาณนึง จึงค่อยๆเทน้ำตาลลงไปเคลือบกล้วย จากนั้นทำการใส่กล้วยสลับกับน้ำตาลให้เป็นชั้นๆต่อไปเรื่อยๆ จนชั้นสุดท้าย เทน้ำตาล